สวัสดีครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผมในเกม Art of War 3 กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ และในวันนี้ผมก็มาเล่นด่าน 3v3 ของทางฝ่ายต่อต้านนะครับ ทุกคนบอกเลยว่าตอนนี้งัดได้ทุกคนนะครับแง่เราเล่นนะครับผม แต่ผมก็พร้อมนะครับ ตอนนี้เป็นภารกิจที่แบบว่าจะต้องทำนะครับผมเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจมากๆนะครับเนี่ยผมบอกเลยว่าต่อให้ผมจะเจอกับคนที่ตึงแค่ไหน ผมก็จะต้องเจอครับผมโอเคครับ ทางเพื่อนเราก็มี 17 2 คนนะครับทุกคน แต่ทางฝ่ายตรงข้ามก็มี 18 2 คนเลยนะครับ บอกเลยว่าฝ่ายตรงข้ามนี่ค่อนข้างได้เปรียบตรงเลเวลนะครับเนี่ยแต่เรื่องทางทหารนี่ก็ไม่รู้นะครับผมต้องดูลองดูก่อนนะครับผมว่าทหารของใครนั้นจะ แข็งแกร่งมากกว่ากันนะครับผมแต่ก็ขอให้แบบสมดุลกันแล้วกันนะครับ หลังจากนี้นะครับทุกคนโอเคเรามาเตรียมพร้อมดวลเลยดีกว่านะครับผม ทางเราก็ได้สร้างทางเรือเอ้ยไม่ใช่ดิสร้างทางทหารราบนะครับเนี่ยเพราะว่าทางเรือเป็นของเพื่อนเรานะครับผมโอเคครับ ผมต้องสร้างทางโรงงาน ผลิตไฟฟ้า1อัน แล้วก็ศูนย์จัดหาผมจะผลิต3อันเลยนะครับทุกคนโอเคครับผม ผมจะผลิตไฟฟ้า3อันนะครับไม่ใช่ศูนย์จัดหา3อัน ผลิตโรงงานผลิตทหารราบนะครับผมเอา3อันเลยโอเคครับผมก็ใช้ทางบูททองนะครับผมโอเคครับ จะส่งทางทหารราบนะครับทุกคนเดี๋ยวไปสอดแนมสัก ตรงนี้นะครับผมเอาไม่ต้องถึงบ้านฝ่ายตรงข้ามมากนะครับ เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามผมว่ามันต้องมีการแก้ทางเราแน่นอนถ้าเราไปใกล้บ้านมันมากเกินไปนะครับผมโอเคทหารตัวนี้มาเก็บตรงนี้นะครับผม ทางเพื่อนเราก็ต้องบอกเลยว่าเดินเกมได้โคตรเร็วนะครับผมดูดิ ฝ่ายตรงข้ามเดินเกมได้เร็วมากครับทุกคน เราสามารถส่งทางทหารราบเราไปจุดบวกได้แล้วเนี่ยนะครับผมโอเคครับทหารราบตัวนี้มาเก็บตรงนี้มานะครับผมโอเคครับฝ่ายตรงข้ามก็เก็บได้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนทางเพื่อนเราก็ต้องมีการเร่งบวกครับผมทางผมก็จะบวกเหมือนกันช่วยเพื่อนนะครับผม ทางเราไม่ได้เพื่อนต้องได้นะครับ หลังจากนี้นะครับ ทุกคนโอเคครับฝ่ายตรงข้ามบุกมาแล้วนะครับผม บุกมาถึงในบ้านผมแล้วหลังจากนี้นะครับผมต้องสร้างทางลงไฟฟ้านะครับเนี่ยโอเคครับผมทางเรารู้สึกเหมือนว่าทางทหารราบของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ทุกคนจะ ไม่ค่อย แข็งหรือเปล่านะครับเพราะว่าทหารราบผมยิงคือตุยคือตุยนะครับผมคิดว่าทหารราบฝ่ายตรงข้ามน่าจะไม่แข็งไม่มากครับทุกคนโอเคครับผมต้องพร้อมจังหวะนี้โอเคผมเพื่อนเราส่งทางทหารราบไปเรียบร้อยแล้วครับ ทางทหารราบของเรานะครับทุกคนมาตรงนี้ดีกว่าเนาะนะครับผมสร้างทางทหารราบเพิ่มเติมดีกว่าผมอะ รู้สึกกันว่าแค่นี้ไม่พอหรอกนะครับผมป้องกันทางบ้านไว้หน่อย โอเค12หรือ15ตัวดีเอาเป็น15ตัวแล้วกันนะครับผม โอเคครับ จะใช้บูทเร่งสร้างป้องกันหน้าบ้านผมไว้ให้รอดก่อนตอนนี้ ทางเพื่อนไปถึงหลังบ้านฝ่ายตรงข้ามได้แล้วนะครับเนี่ยก็มีทางฝ่ายสีม่วงนะครับทุกคนก็กำลังสร้างรถพ่นไฟเลยหรือเปล่าเนี่ยรู้จักทรงแล้วผมว่าผมเจอเกมเร็วครับทุกคนฝ่ายตรงข้ามไม่เล่นทางเรือนะครับผมมันดันเล่นทาง เอ๊ะมันเล่นเรือหรือว่าแล้วผมรู้สึกเหมือนว่ามันจะเล่นทางไอตัวอูเรือโอเคผมโอเค มองตรงนี้มันมองไม่ค่อยเห็นครับทุกคนมืด <laughs> โอเคครับทางผมก็ยังสอดแนมไม่ถึงบ้านฝ่ายตรงข้ามเลยครับเนี่ยจังหวะนี้ต้องพึ่งเพื่อนนะครับผมเพื่อนเราก็ไปถึงบ้านฝ่ายตรงข้ามเรียบร้อยนะครับผมต้องสร้างทางสุดหาอันที่4ต่อเลยนะครับผมจังหวะนี้ โอเคครับทหารราบผมพอแล้วทหารราบผมพอแล้วนะครับผม โอเคครับไอโรงงานนี้มันมีแล้วนะครับผมมีโรงงานมีฮีโร่เรียบร้อยแล้วครับผมจังหวะนี้นะฝ่ายตรงข้ามเดินเกมได้เร็วจัดนะครับผม เอาอย่างเรื่องจังหวะนี้มันอยู่บ้าน3ยังมันอยู่บ้าน2นะครับผมแต่เดินเกมเร็วมากนะครับจังหวะนี้นะ ทางฝ่ายสีฟ้าบอกเลยว่าก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคครับผม ทางเพื่อนเราก็กำลังสร้างทางอู่รถโอเคครับ ทางผมขอขึ้นโรงงานผลิตรถดีกว่านะครับผมจะต้องเล่นทางฮีโร่เหมือนกันนะครับเนี่ย ทางเรานี่เสียเปรียบตรงที่แบบว่าเรือไม่สามารถจะขึ้นไปเก็บบนนี้ได้นะครับผมแต่ทางฝ่ายตรงข้ามมันสามารถเอาเรือมาเก็บได้นะครับแต่ทางเราก็ได้แต่ทางเราก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลยนะครับผมทางเราก็ยังมีทางตัวต่อนะครับที่ยังคอยเก็บได้อยู่นะครับทุกคนโอเคครับผมส่งทางทหารราบผมมาตรงนี้ดีกว่านะ ลองดูก่อนนะครับผมลองดูก่อนถ้าไหวก็ถือว่าไหวนะครับทุกคนถ้าไม่ไหวก็แล้วไปนะครับ จะต้องสร้างทางตัวฮีโร่เพิ่มเติมไหมเราเนี่ยนะครับผมสร้างทางตัวผลิตตัวเมนไปดีกว่า ผมรู้สึกว่าทหารราบฝั่งสีฟ้านี้ไม่ค่อยแข็งครับทุกคนใช่ไหม อันนี้ผมคิดเลยไหมครับเนี่ย จริงๆเลยนะครับทุกคนทหารราบฝ่ายตรงข้าม ไม่ค่อยแข็งนะครับผมต้องเอาทหารราบผมมาตรงนี้ก่อนหลังจากนี้โอเคครับผม ทางผมต้องใช้บูทเร่งสร้างหน่อยใช้บูททองก่อนเดี๋ยวผมขอใช้บูททองสักครั้งนึงนะครับ แล้วขอรีบขึ้นบ้านก่อนดีกว่าไหมนะครับผมเพราะว่าดูจะส่งแล้วผมว่าผมเจอเกมเร็วไม่พอผมว่าเจอเกมแข็งด้วยดีฝั่งสีม่วงดูจะส่งแล้วน่าจะแข็งจัดครับ มันส่งเรือมาเรือมันแรงมากๆเลยนะครับเนี่ยทางเพื่อนเราได้เก็บทาง ตู้คอนเทนเนอร์สักอันยังอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมโอเคครับผมขอขึ้นบ้านก่อนนะครับหลังจากนี้โอเคครับ มีทางตู้คอนเทนเนอร์ไม่รู้ว่าเพื่อนเราเก็บได้หมดหรือเปล่านะครับทุกคน โอเคครับรู้สึกผมดูจะส่งแล้วน่าจะเก็บไม่หมดนะนี่แต่ฝ่ายสีเขียวนี้อ๋อส่งทหารราบมาเรียบร้อยครับทุกคนโอเคผมมาถอยก่อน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  <laughs> ตอนแรกกะว่าจะบวกนะครับเนี่ยแต่ฝ่ายตรงข้ามมาลุมอ่ะ มันลุมนะครับผมก็เลยยากหน่อยนะจังหวะเนี้ยนะครับผมโอเคครับผมต้องสร้างทางตัวเม่น ทิ้งไว้ก่อนนะครับผมต้องสร้างป้อมยิง sniper ด้วยเนี่ยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวช่วยเอาสร้างแบบป้องกันช่วยเพื่อนด้วยนะครับผมวางไว้หน้าบ้าน ทหารราบฝ่ายตรงข้ามมาถึงหน้าบ้านเราเลยเนี่ยนะครับผมโอเค10 ตัว10 ตัวพอ11 ตัวก็ได้นะครับผมโอเคครับทหารราบเราไม่ต้องวิ่งบวกนะครับผม สีเหลืองเพื่อนเราบอกว่ากำลังก่อยานพาหนะนะครับโอเคครับผมได้ครับ จังหวะนี้ผมบอกเลยว่าจะต้องนิ่งๆอย่างยิ่งใหญ่นะครับผมบวกเลยก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับผมฝ่ายตรงข้ามนี่แข็งมากแต่สีฟ้ารู้สึกกันว่าทหารราบจะไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ครับแต่ไม่รู้ว่า ตัวฮีโร่อย่างอื่นเนี่ยแข็งแค่ไหนครับผมต้องลองดูก่อน เดี๋ยวขอขึ้นโรงงานนี้ก่อนนะครับโอเคผมเดี๋ยวสร้างทางตัวเม่นรัวๆจังหวะนี้ ทหารราบเราก็ใช่ว่าจะไม่สร้างนะครับผมต้องสร้างทหารราบไว้ด้วยเนี่ยเพื่อฝ่ายตรงสีฟ้าเล่นเกมเร็วนะครับผมเพราะว่าด้วยจะส่งเราเล่นเกมเร็วจริงๆ โอเคครับผมจะขอใช้บูธสีทองอีกครั้งหนึงนะครับผมรู้สึกเหมือนว่าเรือสีเขียวเพื่อเรานะครับทุกคนบอกเลยว่าโคตรแรงยิงปังปังคือหายครับทุกคน2ทีหาย2ทีหายบอกเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับเนี่ยต้องหวังพึ่งสีเขียวเราอีใช่ต้องหวังพึ่งสีเขียวแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับผมต้องขึ้นซื้อทางตัวเม่นไว้ประมาณสัก4ตัว ผมซื้อไว้4ตัวนะครับผมนั่นก็เป็นทางทหารยิงปืนกลอีก6ตัวโอเคครับผมอีก6ตัวพอจะครบ20ตัวครับโอเคครับหลังจากนี้ก็เตรียมพร้อมสร้างทางตัวจากกัวดีกว่านะครับผม รู้สึกเหมือนว่าทางสีม่วงนี้จะส่ง สร้างตรงข้างๆมาเยอะนะครับผมทางเพื่อนจัดการสนามก่อนเลยนะครับเนี่ยเอาอย่างเรื่องนะครับผมเฮ้ยร้ายกาจอะเพื่อน แต่คุมสีม่วงได้ผมบอกเลยว่าอาจจะได้ก็ได้นะครับเนี่ยเพราะว่าฝ่ายสีตรงข้ามนี่มันรู้สึกว่าเขียวนีออนแข็งสุดครับทุกคนสีม่วงนี่โดนเพื่อนเราโจมตีได้เข้าง่ายมากนะครับผมหรือว่าทางเพื่อนเรานั้นอัพเรือมาเยอะหรือเปล่านะครับเนี่ยทหารราบฝ่ายตรงข้ามตียังไม่เข้าเลยครับผม ทหารราบฝ่ายตรงข้ามวิ่งมาครับทุกคนดูจะสดแล้วทรงเหมือนพีชีพนะมันไม่ได้เหมือนแบบว่าจะมาต่อสู้นะครับทุกคนแต่ทรงเหมือนพีชีพมากกว่า โอเคครับ ตอนนี้ทางเพื่อนเราก็คุมข้างบ้านสีม่วงได้เรียบร้อยแล้วครับทุกคนโอเคครับผม เหลือแค่ไม่กี่อันฝ่ายตรงข้ามก็จะผลิตตังค์ได้นิดเดียว <laughs> แต่มันขึ้นบ้าน3ในโคตรเร็วนะไอ้ม่วงเนี่ยนะครับผมบอกเลยว่าเดินเกมได้เร็วมากๆนะครับผมถือว่าไม่ธรรมดาเป็นคนมีฝีมือจริงๆโอเคครับ เดี๋ยวต้องสร้างทางจากกัวเพิ่มเติมรัวๆแล้วก็จะต้องใช้บูททองเร่งสร้างสักหน่อยนะครับเนี่ยจะได้เร็วๆขึ้นนะครับผมคิดว่า10นาทีผมคิดว่าเขาบวกกันเลยนะทุกคนเชื่อไหม ผมคิดว่าเขาบวกกันเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าเขาจะบวกกันจริงหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวสร้างทางนี่ตัวเม่นพอละตัวเม่นพอละผมขอขึ้นโรงงานดีกว่านะครับเพื่อจะได้สร้างทางไอตัว แมมมอสนะครับผมในระยะไกลๆของเราตอนนี้ทางเพื่อนก็โจมตีทางสุดทางทางฝ่ายตรงข้ามครับรู้สึกกันว่าสีม่วงนี่จะท้อใจนะครับเนี่ยไม่สามารถที่จะจบทางเรือของทางเพื่อนเราได้นะครับผมทางเพื่อนเรานี่ ไหวตัวทันนะครับงัดเรือ2ขึ้นมาก่อนเลยนะครับเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผมตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็ขาดแคลนไฟฟ้านะครับไม่รู้ว่าถอดมือวางมือไปหรือยังนะครับผมตอนนี้ทางเพื่อนเราสีเขียวสีเหลืองโอเคสีเขียวเราก็เดินเกมได้เร็วเหมือนกันนะครับเนี่ยสร้างทางตัวจากัวนะครับผมทางเพื่อนสีเหลืองเราก็สร้างตัวจากัวเรียบร้อยแล้วก็มีการสร้างทางเครื่องบินรบด้วยนะครับเนี่ยเฮ้ย สร้างตอนไหนครับเนี่ยนึกว่าจะเล่นทางฮอนะครับผมไปไปมาเล่นทางเครื่องบินรบนะครับเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดามีการลองเครื่องก่อนด้วยนะ <laughs> ไม่ธรรมดาจริงๆครับทุกคน สร้างทางโรงงานไฟฟ้าดีกว่านะตอนแรกกะว่าจะไม่เล่นทาง ฮีโร่นะครับผมแต่ผมมาคิดทีฮีโร่สักหน่อยก็ดีกว่าเนาะใช่ไหมครับผมแมมมอสสัก2ตัวนะครับผมโอเค ทางเพื่อนคุมบ้านสีม่วงได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม แถมกำลังสร้างอะไรด้วยอยู่ไม่รู้นะครับเนี่ยกำลังสร้างโรงไฟฟ้านะครับผมบอกเลยว่าสีเขียวนีออนนี่มีการส่งทหารมาช่วยครับดูดิเรือเพื่อนแข็งจัดฝ่ายตรงข้ามตีแทบไม่เข้าอ่ะดูดิ <laughs> เอาอย่างเรื่องนะครับผมเฮ้ยสีเขียวก็บ้าน3นะครับผมแต่ทหารมันไปไหนหมด ผมต้องดูทหารมันก่อนนะครับว่าทหารไปไหนหมดแต่ทางสีฟ้ารู้สึกเหมือนว่าทางบ้านจะไม่ค่อยแข็งหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผมต้องลงทางโรงงานฮีโร่นะครับเนี่ย แต่ทางเพื่อนได้สอดแนมดูแล้วนะทางฝ่ายตรงข้ามนี่รู้สึกเหมือนว่าจะช้ากว่าเราอยู่หรือเปล่านะครับเนี่ยแต่รู้สึกเหมือนว่าทางฝ่ายสีฟ้านี่แหละนะครับผมยังไม่เห็น แต่เห็นแค่บ้านนะครับตอนนี้ จุด C เหรอมันกำลังขึ้นโรงงานเหรอเพื่อน จู่โจมเลยป่ะล่ะจู่โจมเลยเปล่าผมแบบลอง ส่งซิกจู่โจมก่อนนะครับว่าเพื่อนจู่โจมเปล่าถ้าเพื่อนจู่โจมผมก็จะลองดูก็ได้นะครับผม โอเคเพื่อนจู่โจมมาล่ะผมได้หมดอะ ผมเตรียมโรงงานผลิตทหารราบไปก่อนดีกว่าเผื่อมีไม้ตายครับทุกคนเผื่อได้มีไม้ตายอัดยาว <laughs> ลองก่อนลองก่อน โอเคครับทางเพื่อนก็เรือคุมทางบ้านสีม่วง ยังไม่อยู่หมัดนะครับเนี่ยเพราะว่ามันมีการสร้างเข้าไปข้างในอีกนะครับผม โอเคครับมีการสร้างทางตัวโซลาริสนะครับผมโอเคทางทหารของฝ่ายสีฟ้าอุ้ยบอกเลยว่าทหารพ่นไฟอะเนี่ยไม่ร้ายกาจจังวะนะครับผม บอกเลยว่าเอาอย่างเรื่องนะครับจังหวะนี้ผมขอขึ้นโรงงานนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับทุกคนอาจจะมีการส่งทางสลาเมนเดอร์ไปแอบโจมตีบ้านม่วงก็ได้นะครับผมแต่ทางฝ่ายสีฟ้านี่ดีนะครับผมโอเคบุกมาแล้วบุกมาแล้วนะครับผม มันบุกมาแล้วจ้า เตรียมพร้อมให้ดีนะครับลูกสมุนของข้า โอเคครับผม เตรียมพร้อมให้ดีครับลูกสมุนของข้าเร็วเร็วเร็วป้องกันบ้านสุดชีวิตนะครับผมฝ่ายตรงข้ามบุกมางี้นะครับทุกคนก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมใช้บูททองเลยแล้วกันนะครับ ใช้บวกพี่งั้นหรอน้องเอ้ยสีเหลืองรอช่วยพี่อยู่จังหวะนี้ฝ่ายตรงข้ามบอกเลยครับทุกคนมาเอาทหารมาละลายเล่นน่ะเรียบร้อยครับทุกคน นิ่มจัด <laughs> นิ่มจัดนะครับเนี่ยก็ใช่ว่านะครับทุกคนอีเวนต์แบบใช่ว่าแบบจะเจอแต่คนเก่งตลอดนะครับบางทีก็เจอคนที่เล่นไม่เก่งก็มีนะครับผมบอกเลยว่าอยู่ที่จังหวะของเราไปนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวสร้างทางตัว จากัวทิ้งไว้ก่อนนะครับผมโอเค เดี๋ยวผมขอลองบุกดูหน่อยนะครับผมว่าสู้ได้เปล่า ผมขอลองบุกดูก่อนนะครับ ทำให้ส่งทางทหารมาตรงกลางนะครับผมโอเคมาเก็บตู้คอนเทนเนอร์ใช่ปะแต่ผมก็ขอลองบวกนะครับทุกคนโอเคครับผม ทหารพ่นไฟฝ่ายตรงข้ามผมรู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะแต่ผมใช้บูทแดงบ้างดีกว่าเนาะนะครับผมจะไม่ต้องเสียทรัพยากรเยอะนะครับผมคิดว่าผมสามารถใช้ท่าไม่ตายได้ครับทุกคน ถ้าไม่ตายผมได้มาจุติเรียบร้อยแล้วครับทุกคนหลังจากนี้เฮ้ยแต่ฝ่ายสีเขียวนีออนบอกเลยว่าอย่างเรื่องวะทุกคนแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แต่ผมจะใช้ทางทหารราบมาแทนนะครับผมโอเคโอเคไม่ได้ครับอย่ามาเหลี่ยมกับฉันนะครับผมตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามส่งทางไอตัวโซลิดมาครับทุกคนโอเคครับผม เอ้ยไม่ใช่หลังจากนี้ผมจะส่งทางทหารราบครับทุกคนบวกให้ฝ่ายตรงข้ามลืมหูลืมตาไม่ถนัดเลยนะครับจังหวะนี้นะครับผมเรียบร้อยครับโซลิดฝ่ายตรงข้ามจะตุยหรือเปล่านะครับผม มาละมาละมาครับมาแล้วมาแล้ว <laughs> ค่อยๆมาทีละตัวมานะครับผมผัดกันเข้ามาก็ได้นะครับ ตอนนี้ฝ่ายตรงข้ามมาแล้วนะครับผมโอเค จะบวกก็ไม่กล้าบวกอย่างเต็มที่นะครับทุกคนทั้งผมก็เช่นกันนะครับเพราะว่ากลัวทางทหารของ RPG ฝ่ายตรงข้ามนะครับทุกคนโอเคผมจะส่งทางไอตัวรถ ไอตัวจากัวผมถอยมาก่อนนะหลังจากนี้นะครับทุกคนโอเคแต่ผมส่งทางทหารราบผมมากองไว้ตรงกลางดีกว่านะครับตอนแรกกะว่าส่งไปบวกหน้าบ้านมันนะครับทุกคนแต่คิดไปคิดมาเฮ้ยมันได้หรอนะครับโอเคครับผมไปบวกเลยดีกว่าบวกเลยดีกว่าเพื่อนเราเอาอยู่เพื่อนเราเอาอยู่เราก็ต้องช่วยนะครับผมโอเคครับหลังจากนี้นะครับทุกคนใช้บูทแดงนะ <laughs> ใช้บูทแดงดีกว่า โอเคผมใช้บูททองเดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามจะร้องนะครับ ใช้บูทแดงไปก่อนนะครับผมโอเคออกเลยว่าจากัวเราโคตรแรงเฮ้ยจากัวเพื่อนเราด้วยนี่หว่านะครับผมใช่แค่ของเราอย่างเดียวโอเคครับ ทางเพื่อนเราใส่ยับยับอะครับผมจังหวะนี้เรียบร้อยทหารพ่นไฟกำลังวิ่งเข้ามานะครับผมเจอจากัวลุมยิงนะครับบอกเลยว่าลูกกระสุนหนักๆทั้งนั้นนะครับผมโอเคเอาเรื่องนะครับผมหลังจากนี้ ทางที่บ้านผมก็ตรงนี้มานะครับผม มาบวกเลยดีกว่านะครับ แต่ในฝ่ายตรงข้ามก็เจอศึกหนักนะครับผมสีม่วงก็ไม่สามารถจะเกิดได้นะครับทางฝ่ายสีเขียวนีออนก็จะต้องป้องกันบ้านตัวเองไปก่อนนะครับผม โอเค ฐานราบผมมารัวๆนะครับผม อัดให้บ้านฝ่ายตรงข้ามกระจุยกระจายเดียวเชียวทั้งสีฟ้าเนี่ยจะเล่นทางเกมเร็วเนี่ยมาเล่นทางในตัวรถคอแล้วก็เล่นทางในตัว ทหารราบครับทุกคนหวังจบเกมเร็วนะครับแต่ที่ไหนได้ครับทุกคนจะกลัวเราอัพมาเยอะนะครับผม <laughs> จบเลยเพื่อน จบแล้วแม่จ๋า หลังจากนี้ฝ่ายเพื่อนเราคุมบ้านสีเขียวนีออนผมรู้สึกว่าเขียวนีออนนี่แข็งสุดๆแล้วครับทุกคนผมรู้สึกกันว่าเขียวนีออนนี่แข็งสุดละของฝ่ายตรงข้ามนะครับ แต่ทางฝ่ายสีฟ้ากับทางฝ่ายสีม่วงผมรู้สึกเหมือนว่าไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะเพราะว่าจากเรื่องเพื่อน ถึงจะอัพเต็มนะครับทุกคนแต่โจมตีแบบเข้าเข้าเข้ารัวๆงี้ผมบอกเลยว่าอาจจะอัพมาไม่เยอะนะครับผมโอเค มันก็เล่นทางในตัว ไซออนนะครับเนี่ยแต่สงสัยคงมือไม่ว่างครับผมมือไม่ว่างใช้ skill ทำให้ปั่นสมองฝ่ายตรงข้ามครับมันก็เลยโจมตีปล่อยเฉยๆนะครับจังหวะนี้โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับควบคุมทางบ้านฝ่ายตรงข้าม ควบคุมให้หมดเลยนะครับผม บอกเลยว่าฐานปืนกลของเรานะครับทุกคนตอนนี้ผมอัพเลือดตันนะครับทุกคนอัพเลือดตันอัพปืนตันนะครับเหลือแค่ระเบิดควันเดียวนะครับทุกคนที่ผมยังอัพไม่ตันนะ <laughs> บอกเลยว่าด่านปืนกลผมนี่ถ้าฝ่ายตรงข้ามบุกมาเดี่ยวๆบอกเลยว่าเอายากนะครับผมถ้าไม่ตันเหมือนกันอะ ตอนนี้ทางฝ่ายตรงข้ามก็เรียบร้อยครับทุกคนมีการระเบิดบ้านตัวเองทิ้งด้วยนะครับเนี่ยดูทรงแล้วนะครับผม แต่ทางเครื่องบินรบสีเหลืองเพื่อนเราแรงจัดเลยนะครับผมแรงมากเลยนะแบบบินโฉบทีแบบหายหายหายอ่ะบอกเลยไม่ธรรมดาจริงๆครับทุกคนบอกเลยว่าโชคช่วยแล้วครับผมจังหวะนี้ เราสามารถชนะฝ่ายตรงข้ามได้ครับทุกคน ฝ่ายตรงข้ามกดยอมแพ้เราแล้วนะครับ สู้เรายากนะครับผม โอเคทางสีเขียวเพื่อนเราก็อัตราชนะ 100% นะครับผมสีเหลืองก็อัตราชนะ 89% ทางผมก็ 80% นะครับทุกคนโอเคครับผม ชัยชนะก็ได้เป็นของพวกเรานะครับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมจะทำคลิปต่อไปด้วยนะครับทุกคนขอบคุณมากๆนะครับ